สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับเป็น อี พี ต่อนะครับจากคลิปที่แล้ว นะฮะ วันนี้นะครับเราจะเอารถมาเปรียบเทียบให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับ วันนี้มาใน รุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันหมายแทบจะเหยียบจมูกดึงจมูกกันอยู่แล้วนะนะครับวันนี้มาในรุ่น Wildtrak ขับสองกับสปอร์ตขับสี่นะครับผมเชื่อได้ว่าเป็นรุ่นที่ใครหลายคนเอามาเทียบกันเยอะ เยอะมากๆนะครับทั้งนั้นที่มันเป็นขับสองกับขับสี่นะนะครับแต่โดนเอามาเทียบกันเยอะมากๆเพราะอะไรราคามันต่างกัน ห้าพัน บาท นะครับราคามันต่างกันแค่ ห้าพัน เอง เนาะ ก็วันนี้ก็เอามาเทียบให้ดูกันนะครับลูกค้าจะได้ มีข้อมูลในการตัดสินใจ นะครับรถที่ก๊อฟเอามาเทียบนะครับจะเป็นปี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้า นะปีโมเดลล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปชมนะครับ รีวิวเปรียบเทียบนะครับก่อนไปรับชมเหมือนเดิมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปชมสปอร์ต ขับสี่กับ Wildtrak ผมขอนิดนึงแล้วกันนะครับตอนแรกอ่ะผมจะ เปรียบเทียบ นะครับตัวตัว เอ่อสปอร์ตขับสองก็ขับสี่แต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะเอาแค่ให้ลูกค้าพามาดูได้ไหมนะครับเราค่อยไปทีเดียวเนาะ ดีกว่าไมานั้นเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นคลิปเทียบกันอีกหรือทุกคนมองว่ามันควรแยกกันดี มันควรแยกกันดีกว่าไหม เนาะก็ไปอีกคลิปหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะนะครับ ขอโทษครับ <laughs> ทำอะไรไม่เคยเตรียมเลยสักอย่างจริงๆนะ นะครับก็เอากันสดๆนี่แหละตอนแรกอะว่าเฮ้ยจะเทียบให้ดูแต่มันต่างกันนิดเดียว ไปดูเลยดีกว่าอะแต่เดี๋ยวเผื่อบางคนเขาอยากจะดูว่าราคามันต่างกันเท่าไหร่เดี๋ยวมันต้องไปเรื่องนั้นอีกอะเดี๋ยวมันจะยาวไปโอเคเอามาที่คู่นี้ดีกว่านะครับ Wildtrak ขับสองกับสปอร์ตขับสี่นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่นะครับ มองเห็นไหมมันมืดไหม นะครับแต่ผมเพิ่มแสงนิดนึงแล้วมันเหมือนมันย้อนแสงอะนะครับอ่ะรถที่เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ Wildtrak จะเป็นขับสองสีเทาสปอร์ตขับสี่จะเป็นสีดำเนาะนะครับ ก็ นี่เลยเอาราคาเต็มๆก่อนนะครับเอาราคาเต็มๆก่อนนะ ล้านเก้าหมื่นสี่พันบาทนะครับล้านเก้าหมื่นสี่พันบาทสำหรับ Wildtrak นะราคาไม่รวมโปรโมชั่นนะ อันนี้ล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาไม่รวมโปรโมชั่นนะครับสปอร์ตขับสี่ถูกกว่า Wildtrak ห้าพัน บาทนะครับมันก็เลยโดนมาเทียบกันเยอะเนาะ ก็ นี่นะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้ที่เล่น manual ได้นะครับเหมือนกันนะครับก็เปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์หรือบางคนเรียก semi auto นะครับก็เปลี่ยนได้ทั้งสองคันเหมือนกันแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ก็นี่เรามาดูกัน นะครับทำไมโดนเปรียบเทียบกันเยอะนะครับ อ่ะมาดูเริ่มจากด้านหน้าเอาตัวสปอร์ตก่อน นะครับ ก็ตัวกระจังหน้า นะครับก็นี่เลย เป็นเทากาไฟคาดกลางเป็นเทากาไฟใช่ไหมครับ อ่ารังผึ้งเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเนาะนี่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้เป็นสีดำนะครับ ส่วน Wildtrak นะครับก็ ตัวกรอบเป็นเทากาไฟคาดกลางเป็นเทากาไฟ นะครับแล้วก็รังผึ้งนะครับเป็นแบบเป็นรังผึ้งเลยอะ เป็นรูปรังผึ้งเลยเป็นสีดำเงานะครับนี่ตรงมุมพวกนี้กระจังก็ต่างกันนะเห็นปะเขาก็มีรายละเอียดซ่อนเล็กๆน้อยๆนะนะครับอ่ะก็ต่างกัน หน้านะครับก็มีความแตกต่างกัน นะครับตรงกันชนใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นตัวเฮดฮ่องกงที่ลึกลงมายันยันชายกันชนเลยเห็นไหมครับอ่ะส่วนตัวเนี้ย ตัวชายกันชนด้านล่างสีเงินมันจะยาวกว่า นะครับมันจะยาวกว่าเห็นไหม ต่างกันนิดนึง นะครับมีห่วงลากนะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ระบบที่ปัดน้ำฝนออโต้มีเหมือนกันไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีเหมือนกันไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกเหมือนกันเลย นะครับนี่ มันเหมือนตอนที่ผมเอา Wildtrak เทียบกับสปอร์ตขับสองแหละนะครับแต่เบื่อใครไม่ได้ดูนะครับ คิ้วล้อเป็นสีดำเหมือนกันดำด้านนะ มันจะมีแค่ Stormtrak ตัวเดียวนะครับที่เป็นคิ้วล้อที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะดำเงาเนาะนอกนั้นตรงนี้เป็นดำด้านเหมือนกันหมดทุกรุ่นแหละนะครับ ล้อแม็ก นี่ขนาดสิบแปดนิ้วเป็นหน้าเงา นะครับยางสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะ นี่ อันนี้แม็กขนาดสิบแปดนิ้วเป็นสีเทานะครับยางสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับยางตัวเดียวกันแม็กเท่ากันออฟเซ็ตเท่ากันนะครับแค่คนละสีกับคนละลายลายก็ต่างกันนิดเดียวนะครับลายมันต่างกันที่ตรงเนี้ยไอ้ตรงวงเนี้ยวงใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็วงเนี้ยมันจะยาว ส่วนอันเนี้ยเห็นป่ะ วงใหญ่ แต่วงเล็กมันจะเป็นเป็นเหมือนคางหมูอะนะครับต่างกันนิดเดียวนะครับอ่าบันไดข้างเป็นสีดำเหมือนกันทั้งคู่นะครับบันไดข้างเป็นสีดำเหมือนกันทั้งคู่กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเทา เอ่อเขาเรียกอะไรครับเทากาไฟ นะครับ เห็นปะ นี่ ทั้งคู่มีไฟเลี้ยว ตัว Wildtrak จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ แก้มเหมือนกันเลย มาสีเดียวกันเลย นะครับเห็นปะเป็นสีเดียวกันเลย มือเปิด นะครับมีระบบ smart key เหมือนกัน ทัชล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับ ตัวนี้จะสปอร์ตอาจจะเป็นสี กาไฟนะครับไอ้ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เนาะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ Wildtrak มีราวหลังคามาตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้นะ จอดนิ่งๆก็ ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบโลสองร้อยโลก็บรรทุกได้ครับก็กระจายน้ำหนักไป นะครับขนาดวิ่งก็แปดสิบไม่เกินแปดสิบห้ากิโลแหละนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะต้านซะก่อนนะกันลมไอ้ตัวนี้ไม่มีมานะครับ แล้วก็ด้านหลังใช่ปะ ตัวนี้ก็ เหมาะกับเอาไปแต่งต่อแหละเพราะมันเดิมๆอ่ะมันเป็นกระบะคลาสสิกเหมือนเดิมนะนะครับ ตัวนี้ก็มี sport bar มา บันไดเหยียบมีมาเหมือนกันอ่ะ สปอร์ตเนี่ยไฟท้ายเหมือนกันกับตัว Wildtrak เลยนะครับ สปอร์ตขับสองขับสี่ไฟท้ายก็เป็นอย่างนี้นะเป็น แอล อี ดี แบบ half นะครับ Wildtrak เนี่ยที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้มันมันเป็นเฉพาะขับสองนะตอนขับสี่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะขับสี่มันเป็น มันเป็น full เนาะมันก็ต่างกัน นะ กันชนท้ายก็เป็นสีเทากาไฟเหมือนกันนะครับ Wildtrak มีเซ็นเซอร์เตือนถอยหลังสี่จุดนะตอนถอยก็ดังติ๊ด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 ไอ้นี่ไม่มี นะ ตัวสปอร์ตอ่ะมันจะไม่มี liner ติดมาจากโรงงานนะไม่มี liner ไม่มีปลั๊กไฟไม่มีไฟ นะครับ อ่ะแต่ยังไงตอนออกรถมันก็ต้องใส่ liner อยู่แล้วฝาท้ายเป็นผ่อนแรงเหมือนกันฝาท้ายเป็นผ่อนแรงเหมือนกันเนี่ยผ่อนแรงแบบเบาๆอย่างเงี้ย เหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้มันจะติด liner มาเลยเนาะแล้วก็มีไฟ เห็นปะไฟท้ายกระบะมีปลั๊กไฟสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับไอ้พวกสลิงที่เป็นที่เปิดขวดที่แขวนถุงมีเหมือนกันนะฝาท้ายเบาเหมือนกัน แต่ตัว Wildtrak อ่ะมันจะมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายไว้ให้ไขล็อกเนี่ยเห็นปะตัวสปอร์ตจะไม่มีทั้งขับสองขับสี่เลยนะ ล้ออะไรเป็นล้อล้อเขาเรียกอะไรล้อกระทะเหมือนกัน ล้ออะไรเป็นล้อกระทะเหมือนกัน ภายในเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับเหมือนเลย เห็นไหม เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยแต่คนละลาย นะครับเป็นเบาะหนังอันนี้มันจะเป็นดำได้แบบได้เทาเนาะ เป็นดำได้เทา มีแอร์หลังมีสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่ ส่วนอันนี้ เห็นไหม เมื่อกี้ได้เทาอันนี้ได้เหลืองนะ มีแอร์หลังนะครับมี ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็ตัวนี้เป็นสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านเห็นปะ ก็ต่างกัน ดูสปอร์ตก่อนเลย นี่แหละมันน่าจะไปอยู่กันบนนี้แหละนะครับอ่ะ เบาะนะครับเบาะ เป็นเบาะหนังนะครับแต่ตัวนี้มันเป็น manual ก็คือปรับมือ คนขับปรับหก ผู้โดยสารปรับสี่ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเดิมๆไม่มีที่วางแก้วมานะครับเดิมๆไม่มีที่วางแก้วมานะครับเก๊ะก็จะมีชั้นเดียวนะมีด้านล่างอย่างเดียวนะครับด้านบนไม่มีไฟตกแต่งห้องโดยสารไม่มี นะครับไฟตกแต่งห้องโดยสารไม่มีตัว Wildtrak มันมีมานะ นะครับอ่ะลองดูก่อนอ๋อ นี่เดี๋ยวให้ดูไล่ๆไปอย่างนี้เห็นปะ นะมีที่วางแก้วมาแล้วเก๊เป็นสองชั้นคือมีชั้นบนกับชั้นล่าง นะครับ อ่ะเบาะนะจะเป็น ไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับ แล้วก็พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเห็นไหมกระจกมองหลังตัดแสงมีช่องเสียบ ยู เอส บี เหมือนกันเลย นะครับ เหมือนกันเลย อ่ะ ตัวเนี้ย Wildtrak ก็จะเป็นหนังตัวสปอร์ตจะเป็นพลาสติกปกตินะที่วางแขนแต่ว่าเปิดมาข้างในเหมือนกันเหมือนเหมือนกันเลยครับโล่งๆเหมือนกันอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ตัวนี้ก่อนสปอร์ตก่อน คลิปเก่าที่ผมรีวิวไปเทียบกันระหว่างสปอร์ตขับสองกับ Wildtrak ขับสองอ่ะผมไม่ได้บอกเรื่อง ambient light นะ ก็คือไฟ ไฟตกแต่งห้องโดยสารตรงนี้ ผมลอง พาดได้ไหมวะ เอาละ รถมันยังไม่ได้ปลดระบบนะ ตาร์ทยากนิดนึง โอเค นะครับ นี่มี cruise control มีอะไรควบคุมความเร็วมีจำกัดความเร็วจอเป็นจอแปดนิ้วนะครับพวงมาลัยก็เป็นหนังแบบนุ่มๆเนาะ พวกนี้ก็ดูแล้วนะครับจอกลางก็เป็นสิบนิ้วแหละครับ นะครับแต่ก็เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับใช้แอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ไอ้คำว่าใช้แอปพลิเคชัน Ford Pass ได้จริงๆอะ Ford นะครับตัว Next Gen ใช้ได้หมดทุกตัวนะครับจะไปต่างกันที่เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามันจะสตาร์ทรถกับดับรถไม่ได้แต่เกียร์ออโต้ทำได้นอกนั้นใช้งานได้เหมือนกันหมดเนาะ เห็นไหมแอร์ แล้วก็ Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C นะครับ มี Auto Start Stop นะมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ Euro ไฟว์นะครับมีโหมด Off Road โหมด Off Road ก็มีควบคุมความเร็วลงเขามี diff lock เฟืองท้ายนะครับนี่เห็นไหม เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time จะ manual ก็ได้จิ้มลงไปนะครับสอง high สี่ high เนี่ยของเราเป็น shift on the fly อยู่แล้วก็เปลี่ยนได้ขนาดวิ่งเลยนะครับสี่ low ก็ปกติอะครับก็มันก็ต้องเข้าเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่ะมันก็ต้องเข้าเกียร์ N นะครับแล้วก็หมุนเนี่ยโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีหกโหมดนะครับ จะมีหกโหมดมีโหมดปกติโหมดประหยัดนะครับโหมดลากพ่วงนะไว้ลากของลากรถ โหมดถนนลื่นกับตอนฝนตกนะครับไปลุย โคลนลุยนาอะไรเนี่ยเห็นไหมครับ ลุยทรายนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ละโหมดก็ใช้งานได้นะ อันนี้ตัวขับสี่ นะครับมันก็จะมีตัวนี้นะครับ เกียร์ เห็นไหมครับหก speed เล่น manual ได้เปลี่ยนเกียร์ได้เบรกมือนะครับ เป็นอย่างนี้นะมันก็จะโดนดันมีเบรกมืออย่างนี้เกียร์จะโดนดันออกไปข้างนอกเนาะก็จะต่างกันนะครับเห็นปะเป็นพลาสติก นะครับ แอร์แบ็กหกใบ เห็นตัวนี้แอร์แบ็กหกใบนะครับเจ้า Wildtrak นี้แอร์แบ็กเจ็ดใบ เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูก่อนเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าไอ้จริงๆอันไหนมันมันไปโดนใจ ใครแล้วทำไมเขาถึงเปรียบเทียบกัน ผมบอกได้เลยอ่ะ Wildtrak ขับสองอ่ะ โดนเปรียบเทียบกับสปอร์ตขับสี่มากกว่าสปอร์ตขับสองเนี่ยสปอร์ตขับสองเนี่ยโดนดันไปเทียบกับ เอ็กซ์ แอล เอส เฉย นะครับข้างหลังเราเห็นแล้วมาดูข้างหน้า นะ นะ กดขนาดนี้ยังกดไม่ติด นะ ต่างกันแค่ตรงนี้เปิดไฟท้ายกระบะ ไอไฟซ้ายขวาตรงท้ายกระบะ ที่วางแก้ว นิดหน่อยครับ พวงมาลัยก็ นุ่มๆนิ่มๆเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยเบาะก่อนนะ โอเค ก็แรงเกินนะครับเห็นไหมเป็นควบคุมความเร็วจำกัดความเร็วนะครับจอเป็นแปดนิ้วเหมือนกันเห็นไหมครับจอเป็นแปดนิ้วเหมือนกัน เหมือนเลย นะ มานี่แต่จอกลางตัวนี้เป็นสิบสองนิ้ว นะครับสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะดีนะเกือบโชว์แล้วเนี่ยเกือบโชว์แล้ว เกือบโชว์ความผิดพลาดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ให้รู้ว่า สิบนิ้วกับสิบสองนิ้วต่างกันสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยมันก็
ตั้งเป็นภาษาไทย
ตั้งอุณหภูมิยี่สิบสี่องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น
เมนูที่ที่ใช้ได้เห็นปะ
ยี่สิบสี่
เปิด เอฟ เอ็ม เปลี่ยนอุณหภูมิอันนี้คือต่างกัน นะไอตัวสปอร์ตเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะจอมันเล็กกว่ามันไม่มีฟังก์ชันพวกนี้นะครับ แอร์ Wireless Charge เห็นปะ ชุดแผงมันไม่เหมือนกันนะเพราะจอมันขนาดไม่เท่ากันแล้วก็ด้วยความที่เป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับเกียร์มันก็ดันเข้ามาได้เพราะมันไม่มีต้องมีพื้นที่แล้วเห็นปะจุดการวางจะไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ต่างกัน นะครับ auto start stop มีเหมือนกัน นะครับแล้วก็ตัวนี้มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดสี่โหมดนะครับมีโหมดปกติประหยัดนะครับ นะครับโหมดปกติประหยัดนะครับลากพ่วงถนนลื่นนะครับมันจะไม่มีโคลนล่องลุยทรายเพราะอะไรเพราะตัวนี้มันไม่ได้มีขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับไม่มีขับเคลื่อนสี่ล้อขนาดเรามาดูนะไอ้โหมด ฝนตกอ่ะ นะครับโหมดฝนอ่ะนะถนนลื่นอ่ะ เขาใช้เนี่ยถ้าเป็นขับสองเนี่ยมันจะไปควบคุมเรื่องของคันเร่ง นะครับไอ้เรื่องของ อี เอส พี เรื่องของคันเร่งจะต่างกันแต่ตอนตัวขับสี่เมื่อมันมีสี่ high ใช่ไหมระบบมันจะเปลี่ยนเป็นสี่ high เลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันจะเปลี่ยนเป็นสี่ high เลยนะครับของตัวสปอร์ตนี่ก็นี่ก็มีความแตกต่างกัน นะครับ เห็นไหม แล้วก็ดูนะส่วนใหญ่เหมือนกันเกียร์เหมือนกันเลยครับแค่ตำแหน่งนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้นะครับคราวที่เราไม่ได้เปิดเนาะเป็นโมเดลสองพันยี่สิบห้านะ เป็นโมเดลสองพันยี่สิบห้าไฟตกแต่งห้องโดยสารใน ambient นะครับที่อยู่ใน Wildtrak อ่ะมันมีมาเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงนี้มันจะไม่มีนะ เห็นปะหลังเนี้ย มันไม่มีนะในปีสองพันยี่สิบสี่ยังมีนะปีสองพันยี่สิบห้ามันไม่มีแล้ว มันแยงตาเขาก็เลยเอาออกนะครับอ่ะ ดูกันว่าทำไมลูกค้าเปรียบเทียบกันเยอะดับก่อนเดี๋ยวเครื่องดับนะครับที่ลูกค้าเปรียบเทียบกันเยอะหนึ่งเลยหลักๆเลยผมว่ามันเป็นเรื่องของราคา นะครับต่างกัน ห้าพัน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณผู้ชายจะเลือกสปอร์ต ถ้าเป็นคุณผู้หญิงหรือบางคนที่แบบใช้งานในเมืองอ่ะแหละเป็นผู้ชายก็ตามอาจจะเลือก Wildtrak รถสองคันนี้นะครับ โครงสร้างอะไรมันเหมือนกัน ล้อก็ขนาดเท่ากันช่วงล่างก็เป็น monotube เหมือนกันนะครับมันแทบจะเหมือนกันหมดแต่ด้วยความว่าตัว Wildtrak เนี่ยมันมีน้ำหนักมันเยอะกว่าด้วยด้วยชุดแต่งด้วยอะไรเนี่ยนะครับ นะครับ น้ำหนักอาจจะเยอะกว่ากันหน่อยนิดหน่อยแหละผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้อันนี้อย่าเพิ่ง firm นะไอ้เรื่องน้ำหนักเนี่ยมันก็อาจจะ ผมอาจจะพลาดได้นะแต่โดยถ้าเป็นกับตัวขับสองเนี่ย Wildtrak หนักกว่านะครับน้ำหนักหนักกว่าแต่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นผลว่าโอ้ยมันวิ่งแล้วกินน้ำมันกว่ากัน นะอ่ะเรามาต่อกันที่เอ่อทำไมลูกค้าเทียบเยอะเพราะเนื่องด้วยจากราคาใช่ไหมครับ ลูกค้าก็จะถามว่าใช้ตัวไหนดีผมจะบอกอย่างนี้นะครับเอ่อพี่ต้องไปดูก่อนว่าพี่ใช้งานยังไงเพราะลูกค้าแต่ละท่านตอนถามมาหลักเกณฑ์ในการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอยู่กรุงเทพ เอ่อไม่ค่อยได้ไปต่างจังหวัดไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเขาก็จะบอกว่าขับสองพอไหมก๊อฟมันไปวิ่งได้จริงๆเหรอเผื่อพี่ไปเที่ยวเขาไปเที่ยวอะไรไปได้พี่ ถ้ามันเป็นที่ที่มันมีถนนลาดยาง ถ้าที่มันไม่ได้ชันจัดๆจริงๆพี่ไปได้รถผมเองก็ขับสองครับ รถผมเองก็สปอร์ตขับสองผมไปน่านผมก็ไปมาทุกโค้งทุกเขาไปเชียงรายผมก็ขึ้นดอยช้างไป อะไรนะเชียงไปแม่ริมใช่ไหมเชียงใหม่ไป เหนือเนี่ยผมยังไม่ได้ไปแค่แม่ฮ่องสอนนะผมพูดตรงๆนะครับผมก็เห็นมันก็ไปได้แต่มันก็จะมีบางเขาบางช่วงที่มันแบบไว้สำหรับขับสี่จริงๆไอ้ไอ้อันนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่า เรามันอาจจะไปไม่ได้นะครับหรือบางคนขับสองเก่งๆบางจุดบางที่เขาไปได้ก็มีนะมันก็ทักษะคนขับก็อาจจะเกี่ยว นะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วมันไปได้เป็นส่วนใหญ่ นะครับต่อให้เป็นขับสองมันก็ไปได้ แต่ขับสี่เนี่ยมันจะไปในทุก ถนนที่แบบ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ ต่อให้ไม่มีถนนนะคุณวิ่งผ่านกรวดลงดินลงอะไรมันก็ไปได้ถูกไหมเพราะมันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมันก็ไปได้คือข้อจำกัดในการไปขับสองมีเยอะกว่าขับสี่นะครับขับสี่ไปได้หลายที่มากกว่า แต่สิ่งที่ Wildtrak มีมาแล้วสปอร์ตไม่มีคืออะไรความหรูหรา นะครับความที่หรูหราไอ้โช้ค ไอ้ล้อไอ้อะไรเนี่ยมันเหมือนกันแหละนะครับแต่ Wildtrak มันได้ความหรูหราเพราะอะไรหนึ่งมันมีชุดแต่งมีราวหลังคา มี sport bar มามีเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามามีไฟตกแต่งห้องโดยสารมาสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยมานี่คือจุดเด่นนะครับที่เขาเอามาขายเนาะนี่คือจุดเด่นนั้นเราก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยตอนเราซื้อไปปุ๊บ เฮ้ย กูไปเปล่าวะกูต้องวิ่งผ่านลำธารหรือเปล่าโอ้ต้องไปในจุดที่มันกันดารหรือแบบแบบไปแจกของชนแบบเขาเรียกอะไรนะครับน้องที่อยู่ที่ธุรกันดารหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปขับสองก็อาจจะพอถ้าเราชอบความสะดวกสบาย แต่ถ้าเกิดบางคนบอกโอ้ยฉันชอบเที่ยว Adventure Family ครอบครัวฉันท่องเที่ยวพี่ก็อาจจะเหมาะกับสปอร์ตขับสี่ นะครับคือความสะดวกสบายในการนั่งผมบอกได้เลยครับ Wildtrak แม่งนั่งสบายกว่า ผมอะรถส่วนตัวผมก็สปอร์ตผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะตอนขับรถลูกค้าไปกับขับรถเราอะแต่ถามว่ามันถึงขนาดแบบโอ้โหขับนั่งไม่ได้เลยไหมมันก็คงไม่ใช่นะครับแต่ความละเอียดในการปรับเรื่องของเบาะในการนั่งของพวงมาลัยในการขับขี่ Wildtrak มันกินเลยเพราะมันเป็นไฟฟ้าครับมันละเอียดเลยมันค่อยๆขยับได้ค่อยๆเอนได้ไอ้นั่นมันเป็นล็อกเหล็กอะ มันก็ต้องถึงล็อกมันมันถึงจะอยู่มันก็ต้องเอนตามล็อกมันมันถึงจะอยู่แต่จุดเด่นเขาคืออะไรเขาพาพี่ไปได้หมด นะครับถ้าพี่มีทักษะในการขับเขาพาพี่ไปได้หมดเพราะเขาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเขาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ความต่างกันของโหมดการขับขี่ไอ้นี่มีสองไอ้นู่นมีหก นะครับเนี่ยอย่างนั้นน่ะตอนเราจะซื้อจริงๆอ่ะเราจะไปมองว่า อ๋อใช่ส่วนใหญ่อะครับ ห้าพัน บาทแต่ ห้าพัน บาทแต่ผมจะบอกเลยว่ากับลูกค้าแต่ละท่านนะไม่เหมือนกันนะครับอย่างนั้นลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ห้าพัน บาทสำหรับสายลุย เขาก็อาจจะไปตัวนู้นนะส่วนต่าง ห้าพัน บาทสำหรับสายลุยเขาอาจจะไม่ต้องมาถึง Wildtrak แต่ถ้าเกิดเรา เป็นแบบ ครอบครัวที่เที่ยวห้าง ปีหนึ่งออกต่างจังหวัดสัก สองรอบสามรอบบางที Wildtrak อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับ Wildtrak อาจจะตอบโจทย์ก็ได้เพราะอะไร เฮ้ย คือพวงมาลัยมันเบาเหมือนกันนะคุณคุณพี่ผู้หญิงแล้วเกิดแบบเฮ้ยฉันอยากได้ตัวนี้สามีอยากได้ตัวนู้นตัวนู้นก็บอกลุยมันต้องขับยากกว่ามันขับไม่ยากครับพวงมาลัยเบาเหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแค่ว่า เราจะใช้แนวไหน อ่ะเราจะใช้แนวไหนณปัจจุบันนี้ผมก็มีลูกค้าที่เปรียบเทียบอยู่กันอย่างเงี้ยเยอะบางท่านจองมาก็เฮ้ยก๊อฟเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าเอาตัวไหนดีแฟนพี่ชอบ Wildtrak แน่นอนครับมันหรู แต่พี่ชอบสปอร์ตเผื่อพี่พาครอบครัวไปลุยเพราะพี่มีรถอยู่แล้วอีกคันหนึ่งอย่างเงี้ย พี่ดูเดี๋ยวเงื่อนไขการใช้อ่ะผมเป็นที่ปรึกษาการขายผมแนะนำได้แต่ผมตัดสินใจแทนพวกพี่ทุกคนไม่ได้หรอกครับ ผม ให้คำแนะนำได้ สปอร์ต ขับสี่อาจจะเหมาะสำหรับ คนครอบครัวชอบลุยมีรถที่บ้านเกินหนึ่งคันก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความหรูหราหรืออะไรมากมายแต่คือเอาไปในรถคันที่เขามีพาไปไม่ได้อะ ฉันมีรถเก๋ง สมมุติสมฉันมีเฟียต้าอยู่ ตายแล้วเฟียต้าจะพาฉันไปบนเขาไปไหนไกลๆไปไม่ได้อะมันมันขับสองอะแต่ฉันมีอยู่แล้วรถที่ขับในเมืองรถที่ขับทั่วไปอยู่ใน พาลูกไปส่งโรงเรียนไปทำงาน พี่อาจจะออกสปอร์ตขับสี่คันหนึ่งก็ได้เพื่อให้มันพาไปได้ทุกที่ อ่าแต่ถ้านั่นแหละครับ point ของมันอยู่ตรงเนี้ย นะครับพี่ลองไปตัดสินใจดูว่า ท่องเที่ยวเราเที่ยวเยอะขนาดไหน เรา ชอบใช้งานยังไงตัวผมอะผมเคยนะตอนผมซื้อรถผมก็เทียบแฟนผมว่า Stormtrak ไหมผมบอกเลยโอ้ยมึงสูงเกินไปผ่อนเดี๋ยวเหนื่อย ไม่อยากก็เกือบวันใดวันหนึ่งขายไม่ได้อะ Wildtrak กับสปอร์ตไหม ผมมาถอยไปสปอร์ตผมยอมนั่งไม่สบายหน่อย ผมนะยอมนั่งไม่สบายหน่อยผมผมผมออกขับสองแหละแต่เฮ้ยผมผ่อนไหวสบายๆแล้วค่อยๆเติมเอา มันก็ได้นะครับของตรงของแต่งอย่างนั้นแต่ละครอบครัวลองพิจารณาดูนะครับคุยกันนะนะครับว่าเออมันเป็นยังไงวันเนี้ยที่เอามาเทียบกันเป็นหลักๆให้ดูกันเพราะว่ามันเป็นรถตัวที่ถามกันมาเยอะแล้วเนี่ยมันเป็นโมเดลล่าสุดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับซื้อ Ford ก็อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วและท่านใดต้องการให้ก๊อฟทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็ พิมพ์มาได้นะครับหรือว่ามีอะไรก็มาแชร์กันนะครับเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการใช้รถหรืออะไรยังไงนะครับยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ